ได้มาแล้วนะครับ Folding Knife Cash Card มันก็คือ Money Clip หรือที่หนีบสตังค์ ก็สั่งไว้นาน กว่าจะได้ก็หลายเดือน สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็จำไม่ได้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ต้อง pre-order ได้มาแล้วในนี้แกะออกมาเรียบร้อยแล้วก็สวยดีพอสมควร อ่า เป็น Money Clip ของ SOG นี่ SOG เป็นมีดพับนะครับ แล้วก็ การล็อกก็ใช้แบบ Inner นะครับ เดี๋ยวจะพับให้ดู มันต้องใช้สองมือ ครับ อ่า ไม่บาดเนาะ อ่า พับอย่างนี้ก็จะกลายเป็น Money Clip นะครับ วิธีการก็ของ Money Clip เราก็พับสตังค์แล้วก็สอดเข้าไป ก็ว่าให้สอดทางด้านพับเข้าไปนะครับ อืม เดี๋ยว ต้องใช้สองมือ นี่ธนบัตรเข้าไปแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ credit card เข้าไปด้วยก็ติดเข้าไปด้านหลัง เขาว่าอย่างนั้นก็ให้เอาด้านที่เป็นหน้าบัตรออกมา เพื่อที่ไอ้ส่วนที่เป็นแถบแม่เหล็กจะได้ไม่โดนตัวคลิปทำลายเสียหายนะครับ มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ